นี่ก็คือเตาไมโครเวฟแมนไม่ใช่ อันนี้มันจะคล้ายๆเป็นทีวีแมนนะเพื่อนๆ อันนี้ ก็เป็นสกิบิดี้ครับเพื่อนๆ ปากสีชมพูด้วยมีเขาด้วย โอ้คอไปโดนอะไรมาเนี่ย หรือว่าเจ้าเปายิงแรงไปหน่อย คอเบี้ยวเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็กลับมาพบกับช่อง Pao story เช่นเคยครับ ในคลิปที่แล้วถ้าเพื่อนๆจำได้ครับ เราไปล่า Skibidi แล้วก็พวก TV Man Speaker Man มาครับ เรายังไม่ได้มารีวิว โอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิว Skibidi อ้าวเดี๋ยว Skibidi ทำไมมันแบนๆอย่างนี้เล่าเฮ้ยเมื่อคราวที่แล้วเราล่ามาไม่ใช่แบบนี้นี่
ดูข้างหลังก่อน
เอ้า นี่มันคือเหรียญวันพีซเหรอ เราสรุปว่าเราจะรีวิวอะไร รีวิวเหรียญวันพีซก่อนเลยใช่ไหมอ่ะโอเคครับ นี่พอดีว่าเจ้าเปาซื้อมานะเป็นเหรียญวันพีซนะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่เหรียญครับ
12 เหรียญ
12 เหรียญครับ
นี่คือ12 บาท
อ๋อโอเคครับ
ตัวนี้เยอะสุด
อ๋อ อันนี้จะมีหลายตัวนะเพื่อนๆ นี่ ถ้าคุณพ่อพูดชื่อผิดเพื่อนๆคอมเมนต์บอกนะ อันนี้ชื่อโจซูครับ พลัง 117 ครับ
เยอะสุดแล้วอ่ะ
เยอะสุดแล้วเหรอโอเค
แต่ดูชอบตัวนี้สุด
ตัวถัดมาที่เจ้าเปาชอบครับ อันนี้คือใครครับเพื่อนๆคือลูฟี่นั่นเอง ลูฟี่หมวกฟางครับ พลัง 58 ถัดมาครับ ตัวถัดไปก็จะเป็นเลียวมะ นี่พลัง 86 คะแนน ตัวถัดมาครับ
นี่ และหนวดขาว
เฮ้ย อันนี้หนวดขาวเหรอ แคมป์ หนวดขาวครับ 99 นะ พลัง 99 นะ ไม่น้อยนะครับ อันนี้ไม่น้อยนะ ตัวถัดมาครับหุยพออ่านชื่อผิดหรือเปล่านะครับ อาไกนูนะครับ
นี่
พลัง 101 ตัวไหนคุณพ่อพูดชื่อผิดนะ เพื่อนๆคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาตามมาด้วยตัวนี้ครับ โอ้
เหมือนน่าจะอยู่กลุ่มโจรสลัดของ
อันนี้ก็น่าจะอยู่กลุ่มโจรสลัดด้วยนะครับ เห็นไหมพลัง 100 ครับ นะ คุณพ่อไม่ค่อยรู้จักเลยตัวพวกนี้นะครับ นี่ ตัวถัดมาครับ พลัง 68 อันนี้เป็นสาวสวย เพื่อนๆรู้จักตัวไหนเพื่อนๆคอมเมนต์บอกพ่อด้วย
ครั้งนี้คู่เลยจะได้
นะครับ อ๋อ อันนี้มาคู่เลยนะครับ นี่ อ๋อ มันเป็นตัวเดียวกันครับ บักกี้นะครับ พลัง 12 ส่วนตัวนี้พลัง 10 ทำไมบักกี้พลังน้อยจังเลยฮะ <laughs> อันนี้ตัวเหมือนกันครับอ่ะ ตัวถัดไปครับที่เจ้าเปาเจอมาครับ ตัวนี้ครับ โอ้ ตัวนี้พลัง 77 นะครับ นี่ ตัวนี้ครับ พลัง 112 นะครับ
หนูชอบดูลูฟี่นะ
ใช่ แล้วก็ตัวสุดท้าย ก็คือตัวนี้ครับ
กลุ่มแชงนี่
อ๋ออันนี้ตัวนี้เจ้าเปาบอกว่าเป็นกลุ่มแฉงนะครับ พลัง 115 โอ้นี่คือ 12 อันที่เจ้าเปาได้มา โอเค อันนี้ก็คือตัวทั้งหมดครับ นี่เจ้า
อย่ามาจับหนูนะ
<laughs> อันนี้หมูเด้งใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยไหนไหนพ่อขอฟังเสียงหน่อยสิ
อย่ามาจับหนูนะ
<laughs> เจ้าเปากลายเป็นหมูเด้งแล้วเพื่อนๆรู้จักหมูเด้งไหม
ไฮโปอ่ะ
อ๋อเป็นฮิปโปใช่ไหมโอเคครับตอนนี้กำลังดังเลยนะเพื่อนๆอยู่ที่สวนสัตว์เขาเขียวนี่พอขึ้นรูปไปดูหมูเด้ง ใช่ไหม
พาหนูไปหน่อยอะดูหมูเด้ง
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูหมูเด้งนะครับเพื่อนๆโอเคอ่ะเดี๋ยวยังไม่ถึงภารกิจวันนี้เราเลยครับภารกิจวันนี้เราคือจะมารีวิวตัวที่เราเจอมาไม่ใช่เหรอ
โอเค
อ่ะโอเค
เลือกได้แค่2ตัว
โอเคเดี๋ยวรีวิวให้หมดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเลือกตัวกันเจ้าปาบอกว่าเดี๋ยวเกมถัดไปเดี๋ยวเราจะไป ทำอะไรนะ
ทำปลาดุง
โอ้ตะลุยป่าดงพงไพรเหรอ
พอไปวางไปก่อน
โอเคโอเคอันนี้เป็นเก็บเหรียญใช่ไหมก็คือถ้าใครเจอเหรียญจะได้เพิ่มพลัง พร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวที่เราไปเจอมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้เจ้าเปาแกะรีวิวทุกตัวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเลือกกันนะครับเอาตัวที่ไปตะลุยด่าน
โอเค พ่อ ทีเดียวแตก
โอเคทีเดียวแตกตัวแรกครับนี่ก็คือเตาไมโครเวฟแมนไม่ใช่อันนี้มันจะคล้ายๆเป็นทีวีแมนนะเพื่อนๆอันนี้ก็คือตัวแรกครับเพื่อนๆใส่เหมือนใส่ชุดเกราะนะเป็นชุดเกราะสีฟ้าๆนะให้เพื่อนๆดูแบบนี้ครับอันนี้ก็คือตัวแรกที่เราเจอมาคุณพ่อวางไว้ก่อนตัวถัดมาที่เราเจอครับก็เป็นตัวนี้ครับก็คือเป็นสปีกเกอร์แมนร่างทองนะ แต่ว่าดูดิ มันเหมือนมีจุดอะไรสีฟ้าๆเต็มตัวไปหมดเลยนะเพื่อนๆนี่ยืนเท้าเอวอยู่นะครับอุ้ย พอเพิ่งเห็น มันมีหมายเลขด้วยอะ หรือว่ามันเป็นเลเวลของมันเนาะ
ไหนอะ
เห็นไหมเห็นหมายเลขข้างหลังไหม มีหมายเลข5อยู่ตรงข้างหลังอะเพื่อนๆแล้วตัวนี้มีไหม มาดูดิ มีไหมมีหมายเลขปะ เหมือนจะเป็นเลเวลเริ่มต้นของมันเหรอ
เจ็ดเจ็ด
เฮ้ย
ตูด
ตัวนี้เลเวล7นะเพื่อนๆมองเห็นไหม นี่เลเวล7พอวงไว้ให้เนี่ย เฮ้ย ทุกตัวมีเลเวล โอเคพึบเข้าไป แกะออกมาครับเชือบ เฮ้ยเชือบปะเฮ้ยเชือบเดี๋ยวมันดึงออกได้แล้วมั้ง <laughs> ตัวถัดไปครับ
ขอดูเลข
เดี๋ยวเจ้าเปาจะหาเลเวลมานะว่าเลเวลมันคือเลเวลเท่าไหร่
8เหรอ
เฮ้ยตัวนี้เดี๋ยว
8 แต่กับหัวนะเหมือนจะ infinity อ่ะ
นี่อันนี้ก็จะเป็น TV Go นะเพื่อนๆเห็นไหม นี่เจ้าเปาบอกว่าเลเวล8นะเดี๋ยวเรามาหาเลเวลกัน
แต่ดูดีๆมันเหมือน infinity อยู่นะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
เพราะว่ามันก็เป็นเลข
เพื่อนๆเห็นไหม เลข8ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนดูชัดๆนี่ไง อยู่ตรงก้นมันนะ เป็นเลข8ครับ แสดงว่าตัวนี้เลเวล8แล้วเหรอ ใส่ชุดยังกับนินจา โอเคครับตัวถัดมาครับ มาดูว่าจะเป็นตัวอะไรและเลเวลเท่าไหร่นะเพื่อนๆมาลุ้นกันนะเพื่อนๆว่าจะเลเวลเยอะกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ
6
ฟึบตัวนี้ถัดมาครับ ก็คือเป็น TV Go เหมือนกันนะครับ เห็นไหมเป็นสีแบบนี้นะ เลเวลด้านหลังครับเจ้าเปาบอกว่า เป็นเลเวล6ครับนี่เราได้มาทั้งหมด4ตัวแล้วครับเดี๋ยวดูตัวถัดไปที่เหลือจะเป็นสกิบิดี้แล้วนะตอนนี้ ฮึบอันนี้ ก็เป็น Skibidi ครับเพื่อนๆ ปากสีชมพูด้วยมีเขาด้วย โหคอไปโดนอะไรมาเนี่ยหรือว่าเจ้าเปายิงแรงไปหน่อยคอเบี้ยวเลยตัวนี้จะมีเลเวลไหมเจ้าเปาว่า
น่าจะไม่มีนะ
โอเค ให้เดี๋ยวเจ้าเปาหาก่อนว่า Skibidi มีเลเวลไหมครับ
Okay.
เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า มีเลเวลไหมตัวนี้ โอเคไม่มีนะเพื่อนๆแสดงว่าเรา Skibidi ไม่มีเลเวลนะครับ มีแต่พวก Speakerman แล้วก็ TV Man ที่มีเลเวลอย่างเดียวครับ อ่ะโอเค
อาจจะไม่ใช่เลเวลก็ได้นะอาจจะห่วยก็ได้
ตัวถัดมาครับตัวสุดท้าย เจ้าเปาบอกว่าอาจจะไม่ใช่เลเวลอาจจะเป็นหวยก็ได้บอกหวยใช่ไหม5 6 7 8นะ1 2 3 4 5 6 7 8อย่างเงี้ยเหรอโอเคอ่ะคราวนี้ตัวสุดท้ายตัวนี้จะคล้ายๆกับตัวที่เราเคยมีแล้วนะเพื่อนๆจำได้ไหมแต่ว่าจะเป็นตัวที่มีหมวกนะครับมีหมวกเป็นหมวกตำรวจนะครับแล้วแขนข้างนี้ขาดเพราะจำได้พอไปต่ออยู่เอาเฟือกมาดามไว้นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมด6ตัวนะที่เราเจอมานะครับวันนี้นี่ทั้งหมด6ตัวเรียงให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับนี่ มีด้วยกันทั้งหมด6ตัวนะครับไล่มานี่ตามนี้เลยคลิปนี้ก็คงพอไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเลือกตัวเหล่านี้ครับไปตะลุยด่านเก็บเลเวลกันเหรอ
ก็เป็นสี ไปตะลุยกันเลย
โอเคครับยังไงก็ฝากบอกเพื่อนๆว่า
กดไลค์กดแชร์ช่อง Pao story ด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง Pao story ด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาตะลุยด่านเก็บเลเวลกันบ๊ายบา
พ่อ
ย